กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ต้อนรับพี่น้องสู่คู่สู่คนเข้ามาในความโชคดีของหวยลาวพัฒนาด่วนสุดๆ จับจูดมาห้างวดติดแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นไปจับปิงปองได้ห้างวดติดแล้วนะคะ องค์ไข่พญานาคของปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะคะ ที่วัดป่าบ้านโคกหง วัดดงสะพังทองนะคะ ตามที่ซ้อเขียวเคยไปถ่ายทำมาพี่น้องก็คงจะรู้ดีนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำช่องมานะคะ เป็นแอดมินคนแรกที่เข้าไปถ่ายทำที่วัดป่าบ้านโคกหง วัดดงสะพังทอง ตั้งแต่เริ่มสร้างองค์ปู่ศรีภุชงค์นะคะ จน ณ ปัจจุบันนี้นะคะ พี่น้อง เพิ่นไปจับไข่ลูกปิงปองขององค์ปู่พญานาคศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะคะ แตกสามตัวแตกมาสามงวดติดแล้วนะคะ พี่น้อง หวยลาวพัฒนานะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 6 นะคะ เพิ่นไปได้ห้ารอบ เพิ่นก็แก้บนทั้งห้ารอบค่ะพี่น้อง บาดที่นี่ถ้ามันแตกอีกมื้อนี้นะคะ สามตัวแตกงวดนี้นะคะ มื้ออื่นเฮาเจอกันที่สถานปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราช วัดป่าบ้านโคกหง วัดดงสะพังทองนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักสถานที่นี้ เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปติดตามดูนะคะ อยู่ไสวัดดงสะพังทอง อยู่หม่องใดวัดป่าบ้านโคกหง ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราช เพิ่นปรากฏอยู่ไส ซ้อเขียวจะพาไปติดตามเบิ่งนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวได้มีจิตสัมผัสแล้วก็มีความเลื่อมใสและศรัทธา อนุโมทนาเฮ็ดสร้างนำพระอาจารย์ไปหลายรูปแบบหลายอย่างค่ะ พี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดตั้งแต่สร้างมา ตั้งแต่รู้จักกับพระอาจารย์ออดมานะคะ แล้วก็ได้ร่วมสร้างองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะคะ แล้วก็มีพี่น้องเอฟซีของซ้อเขียวสู่ผู้สู่คน ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุนำเงินไปบริจาคให้กับพระอาจารย์ออดก็หลายครั้งหลายคราแล้วนะคะ ซ้อเขียวก็เคยถืกเลขตั้งแต่พัดไปอยู่นำพระอาจารย์ออดมาก็ไปรู้จักไปลึงไปแก่นไปด้วยความศรัทธา ถ่ายทำคลิปพระอาจารย์ออดมาเนาะพี่น้อง อยู่ที่วัดป่าบ้านโคกหงนะคะ วัดดงสะพังทองนะคะ ถ้าไม่ได้โชคจากพระอาจารย์ก็จะได้โชคจากองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะคะ แล้วก็จะได้จากดุลพินิจเกี่ยวกับสถานที่ในนั้นนะคะ พี่น้อง ไปยามใดก็ได้ยามนั้นอยู่นะคะ พี่น้อง แต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าปู่ศรีภุชงค์ไม่ชอบให้จุดธูปนะคะ จับเอาแต่ไข่นะคะ เดี๋ยวถ้ามันแตกมื้อแลงนี่ 708 นี่ ซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปแก้บนเลย มื้ออื่นสิไปพาไปซื้อผลหมากรากไม้ไปถวาย แล้วก็สิขอแก้บนพร้อมนะคะ ขอเลขสามโต จับไข่ปิงปองมาแล้วก็สิบนแล้ว บนพร้อมนะคะ พี่น้อง ให้พี่น้องเฮาได้มีโชคนำกัน หวยลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์ ถ้าแตกนี่ได้ไปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เด้พี่น้อง แล้วก็คอยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ถ้าใครอยากรู้งวดนี้ติดบ่แล้วเมื่องวดต่อๆไป ซ้อเขียวจะพาไปขอเอาพี่น้อง กดไว้เตือนเจ้าของไว้อย่าลืมนะคะ ฟังทันบ่พี่น้อง มันเป็นความฟ้าวความดีใจอยากให้พี่น้องได้เนาะ ซ้อเขียวก็เลยเว้าเร็วแหน่จักหน่อยนะคะ ถ้าไผฟังบ่ทันกลับโทรมาหาซ้อเขียวเลยนะคะ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะคะ สำหรับปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะคะ พี่น้อง ตอนนี้กำลังโหนกระแสนะคะ เลของค์ปู่พญานาคนะคะ กำลังจะแตกให้กับพวกเราชาวโลกทุกคนมีเงินมีกินใช้กันนะคะ พี่น้อง โอ้ย ดีใจนำหลาย แตกตั้งห้างวดติดเนาะ มื้อนี้เพิ่นเอานางรำไปห้าคนค่ะพี่น้อง เพิ่นเว้ากับพระอาจารย์ออดว่าจะเอาไป เว้ากันกับอันปู่ศรีภุชงค์ว่าจะเอาไปสาม บัดนี้เพิ่นถืกหลายน่ะ บัดนี้พี่น้องเอฟซีก็โอนเงินมาให้ บัดนี้โอนเงินมาให้ มีเงินไปจ้างนางรำ บัดนี้พี่น้อง เพิ่นก็เลยเพิ่มนางรำขึ้นมาเป็นห้าคนนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวเห็นแล้ว ซ้อเขียวก็ขนคิงลุก ทั้งๆ ที่เป็นวัดที่ซ้อเขียวเป็นคนเข้าไปถ่ายทำก่อน เป็นคนแรกนะคะ มาช่วงนี้ซ้อเขียวบ่ได้เข้าไปเพราะหยัง มันไกล แล้วก็บ้านก็ทั้งไกล ทั้งอีกอย่างหนึ่งก็น้องพุทโธก็บ่สบายนำ เลยไปบ่ได้ ก็บอกกับพระอาจารย์อยู่ว่าซ้อเขียวจะเดินทางไปหาพระอาจารย์อยู่ แล้วก็จะไปขอนำปู่เพิ่นนะคะ องค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะคะ อยู่สถานที่แห่งนั้นมีหยังหลายๆ อย่างที่เฮายังบ่เห็น ทันเห็น อิทธิฤทธิ์วังชาพี่น้อง พระอาจารย์ถ่ายคลิปงูมาให้เบิ่ง เห็นงูนะคะ งวดก่อนนะคะ ของรัฐบาลไทยนะคะ งูตัวนั้นมาสองเทื่อแล้วนะคะ สงสัยจะเป็นองค์ปู่พญานาคแปลงกายร่างมานั่นแหละนะคะ ถ่ายคลิปมาให้ซ้อเขียวเห็นสองเทื่อ เลขออก 67 เห็นบ่ พระอาจารย์ถ่ายวิดีโอมาให้ซ้อเขียวเบิ่งนะคะ พี่น้อง เป็นงูยาวพี่น้อง ยาวสีคืองูอีหยังวะ งูทำท่านบ่ งูทำท่านประมาณนั้นแหละ แล้วบัดนี้หัวมันน่ะ เพิ่นเปิดเพลงถวายองค์ปู่พญานาคให้ฟังนะคะ หัวเพิ่นนี่ขดเข้าไปงอลงงองอยู่จั่งซี้ล่ะ นี่คือหางนะ สมมติว่าหางนะคะ ทั้งนี้สมมติว่าหาง อันนี้เป็นหัว งอหดเข้าไปนอนฟังเพลงบวงสรวงองค์ปู่พญานาคเสยอยู่พี่น้อง เลขออก 67 พระอาจารย์ออดซื้อเสย ถืกเสยค่ะพี่น้อง นี่แหละความมีฤทธิ์มีเดช ความศรัทธา เกิดได้แก่ผู้มีศรัทธาเท่านั้นนี่พี่น้อง โชคดีนะคะ แล้วงวดนี้ถ้าแตก 708 จริงๆ มีเฮแน่นอนนะคะพี่น้อง เอาลองติดตามเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปติดตามในตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนา กับองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชในงวดต่อไปนะคะ มื้ออื่นเช้ามีการไหว้บวงสรวงแท้แน่นอนนะคะ ถ้าซ้อเขียวถืกมื้อแลงพี่น้อง หวยลาวพัฒนามื้อแลงนี่แน่นอนอยู่แล้ว ซ้อเขียวต้องไปให้ถึงอยู่แล้วนะคะ จะยากจะไกลแค่ไหนซ้อเขียวก็ต้องไป ถ้าเกิดเลขอาจารย์แตกจริงๆ นะคะ เลขขององค์ปู่แตกเนาะค่ะ เว้าอยู่นี่ก็ขนคิงลุกเงียบๆ คิดพ้อตั้งแต่หน้าองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชนี่พี่น้อง พี่น้องจำหน้าปู่ศรีภุชงค์ได้บ่ เดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้นทั้งข้างให้นะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้นองค์ปู่ศรีภุชงค์ให้ทั้งข้างเลยนะคะ จะได้เห็นรูปร่างลักษณะหน้าตากันนะคะ จะได้ขอจิตดลจิตดลใจให้เนาะพี่น้อง ให้ถืกสามตัวแตกด้วย อธิษฐานจิตไปด้วยกันนะคะ ในภาพขององค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราช โอ้ย ดีใจหลาย ก็เลยสิเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะ ดีใจนำผู้เพิ่นถืกกันดอก ว่าหยังนี่เราพระอาจารย์ก็ส่งเลขมาให้จวดจาดว่างหันแม่น แล้วก็ส่งคลิปพิธีงานเขาเจ้าบวงสรวงมาให้เบิ่งแหมค่ะพี่น้อง แต่ก่อนซ้อเขียวก็ไปบวงสรวงเหมือนกันนะคะ ไปเป็นเทิงเพิ่นเข้าทรงซ้อเขียวพุ้นละ ซ้อเขียวก็ซื้อผลไม้รากไม้ไปบวงสรวงไปแก้บนหลายเทื่อค่ะ คันผู้ใดเคยเห็นคลิปก่อนๆ ซ้อเขียวที่เริ่มเฮ็ดช่องมาใหม่ๆ นี่จะเห็นนะคะ คลิปที่ซ้อเขียวไปไหว้ปู่ศรีภุชงค์นคราช แล้วก็องค์ปู่มุจลินนะคะ ซื้อผลไม้ซื้ออีหยังเข้าไปไหว้ไปบวงสรวง จนว่าเพิ่นมาประทับร่างซ้อเขียวพุ้นละพี่น้อง ความสัตย์ซื่อความจริงใจมีให้เพิ่น เพิ่นก็ได้ดลจิตดลใจให้ซ้อเขียวต้องไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาโดยตลอดนะคะพี่น้อง มาพักหลังนี่ซ้อเขียวได้อยู่ห่างเพิ่นก็ย้อนวิบากกรรมของชีวิตเนาะพี่น้อง ต้องเดินทางไกลไปหั้นไปนี่ค่ะ ชีวิตเป็นจั่งใด ผู้ใดรู้จักก็คงจะรู้ดีนะคะพี่น้อง เอา จั่งใดก็ฝากไว้ ความลำบากถิ่มไว้ภายหลัง เอาอนาคตเฮามื้อข้างหน้านี่ หม่องเฮาสิฮั่งสิมี พาพี่น้องร่ำรวยนี่ สู้ไปด้วยกันกับพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ซ้อเขียวขอกำลังใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ้อเขียว เข้ามาเบิ่งหลายๆ พี่น้อง ซ้อเขียวจะได้มีกำลังใจ เดินทางพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องหั้นหม่องนี้เนาะ อ่ะ จั่งใดกะชมตัวเลขแนวทางไปนำกันในหวยลาวพัฒนาองค์ปู่ศรีภุชงค์ แตกแล้ว 5 งวดติด งวดนี้จะเป็นงวดที่ 6 องค์ปู่นคราชให้แล้วนะคะพี่น้อง งวด 23 สิงหาคม 67 ไปติดตามตัวเลขกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ เฮาก็มาสรุปตัวเลขแนวทางสดๆ ร้อนๆ ของหวยลาวพัฒนาปู่ศรีภุชงค์มุกดานคราช 23 สิงหาคม 67 นะคะ 708 พี่น้อง ให้มาหางเดียวเม็ดเดียว เพิ่นได้มาห้างวดติดแล้วนะคะ บ่รู้ว่าจะบรรยายจั่งใด เอาตัวเลขนำพา เอาบุญพาวาสนาส่งหนุนนำพี่น้องด้วยแรงรักและศรัทธา ความเคารพและเมตตาจากองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานคราชนะคะ ขอน้อมรับบุญกุศลนี้นะคะ ขอบุญบารมีองค์ปู่ศรีภุชงค์นคราช ส่งผลบุญให้กับพี่น้องซ้อเขียวสุขุสุคนแตกปังๆ ไปด้วยกันในคืนนี้นะคะ แล้วซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปตามตัวเลขในงวดต่อไปนะคะ ในวันจันทร์หน้านะคะ พี่น้อง เอาลองเบิ่งบัดนี้ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ สามตัวหางเดียว 708 พี่น้อง ตัดเล่นนำในเด้อ กันอยากได้หลายก็ได้ เอาพิจารณาแล้วก็แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องโชคดีมีชัยกันสุขุสุคน ร่ำรวยเงินทองค่ะ พี่น้อง เงินไหลกองทองไหลมา ขอให้องค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานคราช จงบังเกิดโชคลาภให้กับพี่น้องซ้อเขียวที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้ปู่ดลจิตดลใจสามตัวแตกตรงๆ จะได้นำพาพี่น้องไปร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรม วัดป่าบ้านโคกหง วัดดงสะพังทองนะคะ สถิตอยู่ที่วัดป่าบ้านโคกหง วัดดงสะพังทองนะคะ เขตอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ปู่ศรีภุชงค์มุกดานคราช ปรากฏอยู่ที่นั่นนะคะ นำโดยพระอาจารย์ออสนะคะ ผู้เจ้าอาวาสวัดนะคะ ที่อยู่ ณ สถานที่นั้นค่ะ พี่น้อง อ่ะ ฝากไว้ให้เป็นกำลังแรงใจ 708 หวยลาวพัฒนามื้อแลง โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทองค่ะ พี่น้อง เงินไหลกองทองไหลมา สุผู้สุคน ขอให้มีความจริงใจ ขอให้มีความซื่อสัตย์ต่อกัน ตรงไปตรงมา บุญพาวาสนาส่งพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ